ตอนวิชานินจาสะกดใจเหมียวเหมียวขอรับ
คุณจงกลายเป็นสิงโตจงเป็นสิงโตใช่แล้วเพราะคุณเป็นสิงโตนะ1 2 3โอมะละกกุ๋ยมะละกกุ๋ยโอมะละกกุ๋ยมะละกกุ๋ยโอมเพียง
เอ้ยว้าวว้าวว้าวฮงฮงเอ้ยว้าว
เป็นหมา
โอ้โหเป็นสิงโตจริงๆด้วยอ่ะ
นี่เป็นวิชานินจาสะกดใจนะขอรับ
ใช่แล้วล่ะ
นี่ฮาโตริคุงทำแบบนั้นได้มะ
ถ้านิดหน่อยก็พอทำได้ขอรับ
ถ้าอย่างนั้นทำให้ดูหน่อยนะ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 
เน้นๆเข้าใจแล้วขอรับ เริ่มจากสะกดจิตชินโซซะก่อนนะขอรับ ฟังนะชินโซ จ้องเปลวไฟนี้เอาไว้ให้ดีรู้ไหม เจ้าคือแพนด้ามีใบไผ่กองโตอยู่ตรงนั้นไงเจ้าคือแพนด้า
เฮ้ยชิชิมารุกลับโดนสะกดจิตแทนชินโซไม่ใช่เหรอ
เป็นเพราะชินโซสมาธิไม่ดีคนที่จิตอ่อนจะถูกสะกดได้ง่ายกว่านะขอรับ
โอ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะฉันจะทำได้ไหมนะ
ท่านเคนอิจิถ้าได้ศึกษาวิชานินจาสะกดใจแล้วอาจทำได้นะขอรับ
แม่ฮะดูนี่สิ
อะไรเหรอจ้าเคนจัง
แม่คือผู้หญิงที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นแม่คือผู้หญิงที่ใจดีที่สุดในญี่ปุ่น
โอ้ยตายลูกคนนี้พูดอะไรเนี่ยฮะ
แม่รักเคนอิจิที่สุดเพราะฉะนั้นจึงอยากเพิ่มค่าขนมให้จึงอยากเพิ่มค่าขนมให้
โธ่เอ้ยนี่ก็จะพูดอะไรอ่ะรีบๆกินข้าวซะให้เสร็จเลยนะ
แปะโอ้โธ่ไม่ได้ผลฮะ อิ่มแล้วครับ อ๋อ พ่อเป็นพ่อที่เก่งที่สุดในโลก
ก็แงอยู่แล้ว
แปะโอ้อีกแล้ว
เคนจังทำอะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะฮะลูก
วิชานินจาสะกดใจครับ ก็เหมือนการสะกดจิตนั่นแหละครับ
อ๋อเหรอจ๊ะใครจะไปถูกเคนจังสะกดจิตได้ล่ะฮะก็เจ้าตัวน่ะเป็นคนจิตอ่อนซะเองนี่นา
จะโอ้แปะโอ้ย
นี่คือว่าเพราะว่านั้นนะมัน ตามที่ครูสอนเอาไว้
วิชานินจาสะกดใจนั้น
ยังไม่
ก่อนอื่นต้องให้อีกฝ่ายมีสมาธิที่เรา
แล้วฟังให้ดีส่วนคำว่าดังนั้น เคนอิจิเป็นอะไรไปจ๊ะ
คุณครูเป็นสุนัขจิ้งจอก เป็นสุนัขจิ้งจอก
ไอไอไอ
อ๋อ
ไอไอไอ วันนี้พอแค่นี้ก่อน
ชัยโย สำเร็จสำเร็จสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
เฮ้ยเป็นอะไรไปเหรอเคนอิจิคง
ครูเนี่ยโดนวิชานินจาสะกดใจกลายเป็นจิ้งจอกไปแล้ว
จริงเหรอ
วิเดี๋ยวฉันไปดูเองนะ
I love you สงสัยจะเป็นหวัดซะแล้วเราจริงสิกินอุด้งจิงจกร้อนๆซะหน่อยดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย I love you ด้วยเหรอโถ่เอ้ยก็แค่เป็นหวัดเท่านั้นแหละนะดีละนี่ นี่จริงด้วยละครูเห่าออกมาแล้วก็อยากกินอูด้งด้วยนะพวกเราจริงๆนะ
นั่นเห็นไหมเล่า
เคนอิจิคุงอะสุดยอดไปเลยว่าแต่สะกดฉันบ้างได้ปะล่ะ
อ๋อได้สิถ้างั้นมองนิ่งๆที่ฉันนะ
นิ่งๆใช่ไหม
ถ้างั้นเริ่มมานะนายจงเป็นแมวจงเป็นแมวจงเป็นแมวเดี๋ยวนี้จงเป็นแมวเหมีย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 ว
เงย
เหมียวเหมียวเหมียว
อ้าวนี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
เอาแล้วนะเคนอิจิคุงวันนี้เป็นเวรทำความสะอาดแทนยูมิโกะจังนะนายนะ
เหมียว เหมียวเหมียว เหมียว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 
จะดีเหรอเคมุมากิคุง
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวก็หายเอง
ฉันมีเรียนเปียโนงั้นฉันกลับก่อนเลยนะ
มิต้องห่วงนะเชิญเลยจ้า
เหมียวเหมียว
สมน้ำหน้า
เหมียวเหมียวโอ้ยเหนื่อยจังเลยเหมียว
เฮ้ยขอบใจมากทีนี้ก็ตามฉันมาแล้ว
เหมียว
แบบนี้เองเหรอท่านเคนอิจิ เจ้าเคมุมากิ แบบนี้ต้องหาวิธีคลายวิชานินจาสะกดใจซะแล้ว
เฮ้ยศัตรูอะนี่นะ หน่อยหนีไปได้อะ
เหมียวเหมียว
เฮ้ย อุ้ยเจ้าฮัตโตริ
นี่
เฮ้ยเอาจริงใช่ไหมฮะ
เคมุมากิทำแบบนี้กับท่านเคนอิจิฉันยอมไม่ได้ ท่านเคนอิจิคิดว่าเคมุมากิเป็นเจ้านายตัวเองไปแล้ว ปล่อยไว้อันตรายแน่ๆเลย นี่
เอาเฮ้ยจะหนีเหรอฮัตโตริทางไงจิโยตามไป
ได้เลย
นี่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  นะ เจ้าเป็นหนูเอาละเจ้าหนูจงกลับไปหาเจ้านายตัวเองเดี๋ยวนี้
เอานี่เฮ้ยเป็นอะไรไปคังเงจิโย ฮะ เฮ้ยจะไว้นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อ ว่าจะโอ้ไอ้ หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ดิโอ้ เอาไว้ เจ้าฮัตโตเระมันสะกดจิตคังเงจิโยอย่างนั้นเหรอเนี่ยเนี่ยโอ้ยโทษทำอะไรเนี่ยหยุดได้แล้วเคนนิจินายเป็นคนนะนายเป็นคนโอมมันก็เกยเพียงเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็ขย่องย่อง
อ้าวทำอะไรเหรอเคมุมากิ
เฮ้ยเขายังชั่วนะคลายแล้วเหมียว
อ๋อจริงสิเคมุมากิโดนวิชานินจาสะกดใจไปนี่นะ คาถายังไม่คลายเลยสิเนี่ย เอาละถ้างั้นจะคลายให้นะอ๋อเดี๋ยวนะเคมุมากินายเป็นคน1 2 3เพียง
เนี่ยเอ้ยตายแล้วนี่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
<laughs> ก็เพราะโดนวิชานินจาสะกดใจของฉันยังไง
แบบนี้นี่เองเหรอ
<laughs> นี่เราเป็นเซียนไปแล้วฮะวิชานินจาสะกดใจต่อไปสะกดใครดีนะ ไปสะกดใจยูเมโกะจังดีกว่าจะได้ให้ทำการบ้านให้เรา
ไม่รู้ตัวว่าโดนเคมุมากิสะกดใจก็ให้แย่เลยนะเนี่ยขอรับ
นั่นนะสินะ
นิ่ง